ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับด้านบนวันนี้นะครับก็จะเป็นสายเมตตานะครับขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่องค์แรกนะครับนี่ เป็นขุนแผนนะครับเป็นขุนแผนหลังกุมารนะครับนี่อยู่ในกรอบเดิมๆนะครับองค์นี้เนี่ย เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนี่ยท่านั่งมารวิชัยนะครับ นี่องค์นี้เป็นขุนแผนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เรื่องเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับนี่ฮะ นี่กรอบเดิมๆนะครับนี่ฮะ ด้านหลังเราจะเห็นนะครับ การปิดกรอบเดิมๆนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นกุมารอย่างนี้นะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ แก่น้ำมันนิดๆนะครับนี่ฮะ เรื่องเสน่ห์เมตตานะครับดีมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาก็จะเป็นขุนแผนนั่งกุมารนะครับขุนแผนสองหน้านะครับ เนี่ยเนื้อชินนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชิน นี่เป็นขุนแผนสองหน้านะครับ นี่เรื่องเสน่ห์เมตตานะครับโชคลาภนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับขุนแผนอุ้มไก่นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ นี่ ด้านนี้จะอุ้มไก่นะครับ นี่องค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ท่านใดสนใจพระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับนี่ดูความแห้งนะครับเนี่ย ดูความแห้งของดินนะครับเนี่ยจะเกิด พอได้สัมผัสจะเกิดการมันนะครับ นี่ ด้านหลังองค์นี้ลอยเข้าฝนใส่ตลับไว้นะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ องค์ต่อมาจะเป็นพระศิวลีนะครับพระศิวลีพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ยถือไม้เท้าอย่างนี้นะครับ เยื้องย่างแบกกรดอย่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะ มีย่ามบริเวณข้อศอกนะครับ ด้านหลังด้านนี้ก็จะเป็นบาทนะครับบริเวณข้อศอกจะมีย่ามนะครับ แบกกรดสะพายบาทอย่างนี้นะมีรัดประคตนะครับ หัวเหมือนเม็ดถั่วนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้ก็ประมาณปี 2500 นะครับสร้างนะครับ เนื้อผงแก่น้ำมันนะครับ นี่ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นพระสันนะครับเป็นลีลาสันพระสันยืนนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อกวยได้นำพระสันกุเก่านะครับบดลงไปด้วยนะครับนี่ มีความเก่าเนื้อจะแห้งนะครับนี่ พระลีลาสันองค์นี้จะเป็นพระสันยืนนะครับ ทำอะไรก็เยี้ยงย่างทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านะครับนี่ฮะ พระสันหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนั่งนะครับนี่เป็นพระสันข้างขีดหรือข้างเม็ดนะครับนี่ฮะ นี่จะมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบ2ชั้นอย่างนี้นะครับ ถ้าติดชัดๆนะครับเนี่ยจะมองเห็นเม็ดไข่ปลานะครับองค์นี้ยังพอเห็นอยู่นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ บางองค์จะติดเป็นริ้วขีดอย่างนี้ก็มีนะครับ อยู่ที่พิมพ์นะครับมีกดหนักกดเบานะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่จะมองเห็นรอยนิ้วมือรอยกดนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับ และก็องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระสันนั่งนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ เนี่ยท่านั่งมารวิชัยนะครับเนี่ย องค์นี้เป็น เนื้อผงใบลานละเอียดนะครับเนี่ยกองละเอียดนะครับเนี่ย ดูนะครับเนี่ยรอยนิ้วมือกดเป็นธรรมชาตินะครับ นี่สวยงามนะครับเดิมทีเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกเก่านะครับ องค์นี้พอดีกรอบแตกเราก็เลยเอามาให้ทุกท่านชมอย่างนี้เลยนะครับ นี่ท่านใดสนใจพระสันหลวงพ่อกวยนะครับก็ ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ